สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะ ทีมคุณครูทั้งสามท่านนะคะแขสวยนะสาวตรังสาวสังนะคะ <laughs> เมืองซังเมืองซังอ่า มาเรียนแต่งหน้าเพื่อไปแต่งเด็กที่โรงเรียนนะคะ คุณครูขามาวันนี้ได้ความรู้อะไรบ้างคะ
ก็ได้เทคนิคในการวางรูปหน้าค่ะ ก็คือในในเรื่องของ shading ค่ะ ว่าหน้ากลมเนี่ยต้องใช้ shading แบบไหน
อ่า
ต้องทากรอบหน้าแบบไหนค่ะ ปกติแล้วจะเป็นรูปคนรูปหน้ากลมพอได้ใช้ shading ก็รู้สึกว่ารูปหน้าจะเล็กลง แล้วก็การทาบนตาให้มันพุ่งขึ้นนะคะปกติถ้าทาที่โรงเรียนอะเราจะทาแบบยังไม่ได้พุ่งขนาดนี้ใช่ค่ะ
เออ ขนาดนี้ใช่ วันนี้คือพุ่งจริงๆ แล้วคุณครูสวยมากเลยคุณขา